True Click Life นวัตกรรมการเรียนรู้ด้วย 5 หลักสูตรคุณภาพ เพื่อโรงเรียนเอกชน สื่อการสอนทันสมัย เติมเต็มศักยภาพสู่ความสำเร็จ
弘扬文化，引领德育，传承宗族经济理念。
这就是佛同富สุคนธีรวิทย์学校的理念。
โรงเรียนสุคนธีรวิทย์ โรงเรียนที่พร้อมผลักดันศักยภาพของผู้เรียน ให้ก้าวสู่ความสำเร็จในศตวรรษที่ 21 อย่างเต็มศักยภาพ ทำไมต้อง True Click Life
โรงเรียนของเราเนี่ยมีการพัฒนาด้านภาษาจีน ซึ่งในปัจจุบันนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ข้อดีของหลักสูตรภาษาจีนก็คือเรื่องของความต่อเนื่องทางคลิกไลฟ์ก็เข้ามาบริหารจัดการตรงนี้ให้กับเรา ทั้งการออกแบบหนังสือสื่ออุปกรณ์ต่างๆ ที่เหมาะสมกับเด็กแต่ละวัยตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย
เป็นสื่อที่ทันสมัยมากๆ แล้วก็ใช้งานได้ง่าย เน้นสร้างกิจกรรมเล่นเกม เกิดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เด็กๆก็จะสนุกสนานแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
เรียนภาษาจีนมาตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะ รู้สึกว่าไม่ยากค่ะ ชอบกิจกรรมที่เป็นการสนทนากับเหล่าซือค่ะ ก็จะช่วยเราในการอ่านพินอินด้วย แล้วก็ตัวจีนค่ะ ไม่เครียดเลย สอนแบบสอนสนุกมาก
แต่ก่อนก็ไม่ชอบเรียนภาษาจีนเลยค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนใจหนูมาได้ก็คือสื่อที่เป็นเสียงค่ะ เพราะว่าพอได้ยินเสียงแล้วมันจะทำให้เกิดการจำ ชอบดูแอนิเมชันวัฒนธรรมจีนค่ะ สนุกดีค่ะ 我很喜欢学习汉语ค่ะ
หลักสูตรนี้มีความพร้อมในทุกๆด้านดูได้จากผลของการนิเทศติดตาม แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ของเด็กทางโรงเรียนเนี่ยไว้วางใจหลักสูตร Click Life เป็นอย่างมาก
เปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้สู่ความสำเร็จที่ไม่มีวันสิ้นสุดไปกับ 5 หลักสูตรคุณภาพจาก True Click Life วันนี้ได้รับความเชื่อมั่นจากโรงเรียนเอกชนแล้วทั่วประเทศ โรงเรียนเอกชนที่สนใจเข้าร่วมหลักสูตร ติดต่อ 089 116 0239 หรือ TrueClickLife.com